อย่าเสียรู้ให้ใครนะคะ รถชนหนักพังเยอะเกินกว่าจะซ่อม คุณรู้ไหมคะ ว่าซากรถต้องคืนให้ใคร เราหรือบริษัทประกัน มีหลายคนนะคะที่เสียรู้กับเคสแบบนี้ กรณีที่ต้องคืนซากแยกออกเป็นสองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ซื้อทุนประกันแบบเต็มทุนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นประกันชั้นหนึ่ง เช่นทุนรถ หกแสน บาทเกิดเหตุขึ้นมา เสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่แสนแปดหมื่น บาท บริษัทจะไม่ซ่อมรถให้นะคะ แต่จะจ่ายให้เต็มทุนประกันนั่นคือ หกแสน บาทนะคะ และซากรถบริษัทจะเป็นคนได้ไปนะคะ กรณีที่สองนะคะ ซื้อทุนประกันแบบไม่เต็มทุนนะคะ เช่น รถคันนี้ ห้าแสน บาท แต่เราซื้อทุนประกันแค่แสนเดียวนะคะ เกิดเหตุขึ้นมารถเสียหายเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทจะไม่ซ่อมรถแต่จะชดใช้ให้ตามทุนประกันที่เราซื้อไว้ นั่น